M2 Food for You วันนี้นะคะ เราก็มีเมนูอาหารที่ดีต่อสุขภาพของหัวใจมาฝากกันค่ะ เป็นเมนูขนมหวานทีรามิสุที่ผสมผสานความหอมหวานของทีรามิสุและประโยชน์จากข้าวโอ๊ตรวมถึงธัญพืชต่างๆ และผลไม้ต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อหัวใจของเราทำให้หัวใจของเราแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
อันดับแรกเลยเราจะต้องเตรียมในส่วนของข้าวโอ๊ตค่ะ เราจะใช้เพียงครึ่งถ้วยเท่านั้นนะคะ ข้าวโอ๊ตเนี่ยนะคะจะมีใยอาหารค่อนข้างสูงนะคะ จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ทำให้อยู่ท้องอิ่มนานนะคะเราจะทำให้ไม่รับประทานจุกจิกระหว่างวันด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นนมอัลมอนด์นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนมอัลมอนด์ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้นมจากพืชชนิดอื่นได้เลยค่ะ ซึ่งนมอัลมอนด์นะคะจะมีไขมันที่ดีนะคะ แล้วก็จะช่วยลดระดับของไขมันที่ไม่ดีในเลือดให้ลดลงได้ด้วยค่ะ นมอัลมอนด์นะคะก็จะเป็นนมที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดเจียนะคะ เราจะใช้เมล็ดเจียประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งเมล็ดเจียเนี่ยถือว่าเป็น superfood อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ตัวเมล็ดเจียเนี่ยจะมีใยอาหารสูง แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูงด้วย ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิปปิ้งครีมปกติทีรามิสุของเราอะค่ะ จะใช้เป็นมัสคาโปนชีสกับวิปปิ้งครีมใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็จะลดความมันแล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยการใช้กรีกโยเกิร์ตแทน กรีกโยเกิร์ตที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1/4 ถ้วยตวงนะคะ ซึ่งตัวกรีกโยเกิร์ตอะค่ะก็จะมีไขมันต่ำมีโปรตีนสูง แล้วก็มีพลังงานต่ำกว่าตัววิปปิ้งครีมด้วยค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะใช้ในส่วนของผงโกโก้ค่ะ ซึ่งผงโกโก้อันนี้นะคะ จะมีสารฟลาโวนอยด์ค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการขยายหลอดเลือดนะคะ แล้วก็จะเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้ดีมากขึ้นค่ะ อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยทำให้ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ลดการอักเสบด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะมีการใช้น้ำผึ้งนะคะ โดยจะใช้น้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมเมเปิ้ลนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ และจะมีการใช้กลิ่นวานิลาด้วยนะคะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ
พระเอกของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวทีรามิสุวันนี้ บางท่านเนี่ยอาจจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นบลูเบอร์รี่สดนะคะ ซึ่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อะค่ะก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้หลอดเลือดหัวใจของเราแข็งแรง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ เวลาที่ทานเข้าไปแล้วอะค่ะก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจแล้วก็โรคเบาหวานด้วยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราคัดมาในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อหัวใจของเราเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีวิธีทำกันยังไงบ้างค่ะ
เริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมจากส่วนผสมแห้งก่อน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดเจียค่ะ
เทรวมกันเลยนะคะ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะอุ่นนมอัลมอนด์นะคะ ให้อุ่นๆก็พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของผงโกโก้นะคะ ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็จะเทประมาณสักครึ่งถ้วยตวงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นผงโกโก้ นะคะ 1 ช้อนชาใช่ไหมคะน้องกิฟต์
ใช่ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำส่วนผสมที่เราผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันลักษณะแบบนี้แล้ว เทลงไปในข้าวโอ๊ตนะคะ จากนั้นก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ และเอาไปแช่เย็นไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้มันเซ็ตตัวนะคะ โดยที่แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เราก็จะมาผสมในส่วนของกรีกโยเกิร์ตกับน้ำผึ้งกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะตักเอามาใส่ในถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของกรีกโยเกิร์ตนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยใส่ในส่วนของน้ำผึ้งนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ
ตรงนี้ก็คือสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจ หรือคนที่ต้องการจะดูแลสุขภาพนะคะ เราก็จะแนะนำว่าควรจะลดการบริโภคอาหารที่มันมีรสหวานด้วยในส่วนนี้ค่ะ เราก็เลยจำกัดในส่วนของน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็คือจะไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะ
A few moments later.
ค่ะ หลังจากที่เรานำตัวของข้าวโอ๊ตนะคะ ไปพักไว้แล้วประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำข้าวโอ๊ตอะค่ะ ตักใส่ลงในแก้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตามด้วยกรีกโยเกิร์ตนะคะ แบ่งไปให้เป็นชั้น layer นะคะ เพื่อให้แบบมีลักษณะคล้ายๆกับทีรามิสุนะคะ ตรงนี้ สาเหตุที่วันนี้อะค่ะ เราเลือกใช้เป็นข้าวโอ๊ตอะเพราะว่าอย่างปกติอะค่ะทีรามิสุเนี่ยจะใช้เป็น Lady Finger ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นบิสกิตทำมาจากเนยนมนะคะ แล้วก็ให้พลังงานสูงด้วย ในส่วนของข้าวโอ๊ตเนี่ยก็จะมีใยอาหารสูงนะคะน้องกิฟ
ใช่ค่ะ
พอเราใส่ข้าวโอ๊ตลงในถ้วยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กรีกโยเกิร์ตของเรานะคะ แทนตัววิปปิ้งครีมเป็นชั้นนะคะ ลงไป ก็จะเป็นลักษณะของ ทีรามิสุที่ healthy ต่อหัวใจของเรานะคะ แล้วก็พลังงานน้อยใยอาหารสูง โปรตีนก็สูงด้วยนะคะ พอเราได้ layer ชั้นแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปอีก1ชั้นนะคะ สูตรนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ในส่วนของกาแฟด้วยนะคะ เพราะว่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของหัวใจนะคะ ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการบริโภคพวกเครื่องดื่มคาเฟอีนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ ก็เลยใช้เป็นผงโกโก้อย่างเดียวนะคะ หลังจากที่เราได้ layer ประมาณ2ชั้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ถ้าอย่างบางท่านจะไม่ใช้น้ำผึ้งก็ใช้เป็นหญ้าหวานแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับเพิ่มความหวานหรือแบบให้ต้องการให้ตัวของทีรามิสุเนี่ยมีความกลมกล่อมมากขึ้น เราก็จะมาโรยผงโกโก้กัน อันนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของทีรามิสุเลยนะคะ เราก็จะโรยผงโกโก้ไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผลไม้เบอร์รี่วันนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่แล้วก็จะนำเบอร์รี่นะคะ top up ลงบนทีรามิสุของเราเลย หรืออย่างบางคนจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบถั่วเปลือกแข็งอื่นๆก็ได้เหมือนกัน หรือจะใช้กับสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยตัดรสเปรี้ยวหวานให้กับขนมของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มความสดชื่นด้วยค่ะ
ค่ะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ทีรามิสุนะคะที่มีความหอมอร่อยค่ะแล้วก็มีความนุ่มจากข้าวโอ๊ตนะคะแล้วก็มีความมันจากกรีกโยเกิร์ตค่ะแล้วก็จะมีเบอร์รี่นะคะมาช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ
สำหรับเมนูนี้นะคะก็ทำง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถดูสูตรแล้วก็ทำตามได้เลย เป็นเมนูสุขภาพที่ดีต่อหัวใจอีกทั้งยังเป็นของหวานสำหรับคนที่แบบอยากทานของหวานแต่ดีต่อสุขภาพ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็น easy grab and go สำหรับคนที่แบบเร่งรีบต้องการอาหารเช้าที่มีคุณภาพหรือมีคุณค่าทางโภชนาการ เมนูนี้เนี่ยก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจนะคะสำหรับสูตรทีรามิสุสูตรนี้นะคะ เราก็จะแปะสูตรไว้ให้ทางด้านล่างนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจจะทำตามนะคะ สามารถดูได้ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะคะ